พออบได้ที่แล้วนะคะได้ที่คือยังไงเห็นไหมคะนี่คือการได้ที่ค่ะนะคะนี่เห็นไหมคะ คือไขมันมันจะอ่อนตัวกล้ามเนื้อมันคลายตัวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พออบได้ที่แล้วนะคะจะปูไหมเนี่ย จะแบนเราไหมเอาอันสูงหน่อยก็แล้วกันค่ะ เราก็จะ ยกกล้ามเนื้อหน้ากันนะคะ โกยฐานมาเห็นไหมคะโกยฐานปั้นฐานค่ะนะคะปั้นอย่างเงี้ยปั้นเบาๆนะคะไม่เน้นแรงนะคะปั้นเบาๆค่ะปั้นอย่างนี้ค่ะนะคะ คุณพี่แจ๊คบอกว่าคุณนี้60กว่าทำไมนมตั้งเต้าขนาดนี้นี่ทำอย่างนี้ค่ะนะคะทุกอาทิตย์นะคะนี่ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์เห็นไหมคะนี่จะช้อนมันขึ้นมา เห็นไหมคะ อกเราก็ไม่ตกไม่ย้อยหน้าก็ไม่ตกไม่คล้อยเห็นไหมคะ มันจะเป็นการผิดกฎไหมเนี่ยค่ะ งัดมันขึ้นค่ะนะคะฐานนะคะไม่ได้ขยี้เต้านะคะฐานค่ะนะคะ ฐานค่ะนะคะแล้วก็ไล่มันขึ้นไป ไล่ความย่นของคอค่ะ เห็นไหมคะ พออกขึ้นแล้วเห็นไหมคะความย่นของคอ ปาดมันขึ้นไปค่ะเห็นไหมคะความกล้ามเนื้อปาด ยก มือที่อกค่ะ ดัน เห็นไหมคะดันขึ้นไป ปาดค่ะนะคะเดนน้ำเหลืองเสียถ้าคุณจะเดนน้ำเหลืองเสียนะคะปาดกันค่ะ ปาดแล้วก็เดนน้ำเหลืองเสียค่ะ เห็นไหมคะปาดขึ้นไปเอากล้ามเนื้อพลิกกล้ามเนื้อจากใต้เนี้ยพลิกขึ้นมาค่ะเห็นไหมคะพลิกขึ้นมาเอามือเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ปาดมันขึ้นไปบิดมือ ดันขึ้นมาเอามือนี้ช่วยค่ะเห็นไหมคะปาด เดนน้ำเหลืองเสียเอามือนี้ช่วยนะคะ ค่ะ ดันขึ้นไปค่ะ ดันหนังตาขึ้นไปสองฝั่งนี่ค่ะนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดันขึ้นไป เอากำลังมือกดนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดันขึ้นไป ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะพยายามดูหนังนะคะดูหนัง ดันหนังขึ้นไปเห็นไหมคะไล่หนังนะคะไล่เบาๆไล่เบาๆ ปาด ปาดค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ นิ้วโป้งสำคัญค่ะดันมา พลิก ค่ะดึงเอามือนี้ช่วยดึง เห็นไหมคะนิ้วโป้งไล่หนังเหนียงค่ะนะคะดันขึ้นไปละ พลิกนี้ช่วยค่ะค่ะ ปั้นดังค่ะปั้นดังนะคะ เอานิ้วโป้งกดที่เหนียง ลูดไปเห็นไหมคะ ลูดไป ลูดไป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 บิดมือเห็นไหมคะบิดมือ ปั้นคางขึ้นไป ค่อยๆดันค่ะค่อยๆดันบิดมือค่ะบิดมือเอาที่ร่องน้ำหมักอะค่ะ ยกขึ้นไปแล้วก็ลูด เดนน้ำเหลืองเสียค่ะนะคะนิ้วโป้งกดไปที่คางนะคะที่เหนียงอะค่ะ นิ้วกลางนิ้วชี้ปั้นด้านค่ะ กดลงไปนะคะเบาๆลูดค่ะลูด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 เอาพลิกมือค่ะที่ร่องน้ำหมากมุมปากอะค่ะ บิดมือขึ้นไป